อยากนำช่อฟ้าบ่จ้าพี่น้องจ้าสวัสดีทักทายค่ะแซ่บนัวครัวช่อฟ้าจ้าพี่น้องจ้าคิดอยากกินซุปหน่อไม้พี่น้องมื้อนี้อยากกินซุปหน่อไม้ใส่น้ำยานางเขียวๆข้นๆเนาะพี่น้องเนาะคือสิแซ่บจ้าคิดปุ๊บก็เลยทำปั๊บเลยช่อฟ้าก็ได้เอาหน่อไม้มาเคี่ยนพี่น้องวิธีการเคี่ยนก็คือเฮ็ดให้มันเป็นเส้นเนาะพี่น้องเนาะช่อฟ้าใส่ส้อมจ้าพี่น้องใส่ส้อมขูดให้มันเป็นเส้นเป็นเส้นบ้านช่อฟ้าเอิ้นเคี่ยนพี่น้องแต่ว่าบ้านอื่นเขาเจ้าก็บ่รู้ว่าเอิ้นว่าจังไดเนาะพี่น้องเพราะว่าต่างบ้านต่างเมืองพี่น้องแต่ละบ้านเพิ่นก็เอิ้นบ่คือกันเด้จ้าพี่น้องจ้าแม่นบ่จ้ามื้อนี้ช่อฟ้าก็เฮ็ดบ่หลายพี่น้องเฮ็ด3หน่อพี่น้องแต่ว่ามันเป็น3หน่อใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะเอามาขูดขูดขูดให้มันเป็นเส้นจ้าไผ่เลี้ยงหวานพี่น้องปลูกอยู่สวนจ้าปลูกบ่หลายดอก4-5กอแต่ว่าก็พอได้กินอยู่พี่น้องแซ่บแซ่บเด้หวานหวานจ้าบ่แม่นได้กินแต่เฮาเด้พี่น้องญาติพี่น้องเฮาก็ได้อิ่มพร้อมพี่น้องบ่แม่นอิ่มธรรมดา
จ้า ไม่ จ้ะ
ได้ทั้งหน่อไม้ถุงได้ทั้งหน่อไม้ส้มพี่น้องจ้าปลูกหลายๆก็บ่แม่นหยังดอกพี่น้องปลูกก็ไว้ปลูกเพื่อพี่เพื่อน้องเพื่อกินเพื่อเหลือเพื่อ คันมันหลายก็จังได้ขายเนาะพี่น้องเนาะอันว่าพื้นหน่อไม้นี่ช่อฟ้าก็มักมักพี่น้องให้ว่ามักทุกเมนูเลยเด้พี่น้องจ้าบ่ว่าสิเป็นต้มแกงเสริมกินกับน้ำพริกเสริมกินกับป่นเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าสิเอามาซุปเอามาหมก แซ่บทุกเมนูเลยจ้ากะจักมักคักบ่คักจนได้หามาปลูกพุ่นละเนาะพี่น้องเนาะมีสุพรรณเลยได้จ้าอยู่ในสวนน่ะนะแต่ว่ากินดูก็สิแม่นไผ่เลี้ยงหวานนี่ล่ะพี่น้องรู้สึกว่ามันแซ่บจ้าเฮ็ดเมนูใดก็แซ่บจ้าเว้าไปเว้ามาก็เคี่ยนหน่อที่3แล้วพี่น้องเคี่ยนหน่อที่3ก็สิแล้วแล้วนะคะ เดี๋ยวเฮาก็สิเอามาต้มจ้าต้มประมาณ5-10นาทีก็พอจ้าบ่ได้ต้มโดนนะจ้าคันแม่นลางเทื่อขี้คร้านต้มก็บ่ต้มนะจ้าเพราะว่ามันเป็นหน่อไม้ที่แม่เฮาเฮ็ดเองนะจ้ารับรองความปลอดภัยแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าหลังๆที่ช่อฟ้าต้มตลอดก็เพราะว่าช่อฟ้าไปผ่าตัดมาน่ะนะพี่น้องก็เลยต้มจ้าพอต้มเดือดเรียบร้อยแล้วจ้าก็ไปบีบน้ำออกพี่น้องแล้วก็ใส่น้ำยานางจ้าบัดนี้ใส่น้ำยานางพอมันเริ่มเดือดช่อฟ้าก็ใส่เป็นปลาร้าจ้าใส่น้ำปลาร้าไปนำนะคะขั้นตอนนี้บ้านช่อฟ้าเอิ้นว่าอูค่ะอูหน่อไม้จ้าบ่รู้ว่าบ้านอื่นเอิ้นว่าจังไดเนาะแล้วก็ช่อฟ้าก็สิใส่ใบผักอีตู่ลงไปนำจ้าแล้วก็คนอีกจักบึดนึงจ้าพออูหน่อไม้แล้วแล้วช่อฟ้าก็สิมาขัวงาจ้ามื้อนี้งาที่ใส่ก็สิเป็นงาดำจ้าพี่น้องจ้าเพราะว่าอยู่ห้องมักกินงาดำนะจ้าก็เลยซื้อแต่งาดำมาไว้พอเฮาขัวงาแล้วเราก็ไปตำจ้าตำให้มันหอมนะจ้าแล้วก็สิมาปรุงซุปหน่อไม้จ้าบัดนี้ ช่อฟ้าสิซุปเป็นแบบใส่พริกป่นจ้ามื้อนี้วิธีการซุปก็สิซุปได้2แบบจ้าอันนี้สิซุปเป็นแบบพริกป่นแล้วก็สิมีซุปแบบพริกสดพริกสดก็คือเอาพริกสดหอมแดงไปคั่วจ้าแล้วก็มาตำกับกะปิกับงาค่ะแต่ว่าช่อฟ้าเคยเฮ็ดแบบนั้นสู่คุณสามีกินเทื่อนึงแล้วจ้าเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่มักปานใดเพิ่นมักแบบพริกป่นจ้าแต่นั้นมาก็เลยเฮ็ดแบบพริกป่นสู่สามีกินตลอดเลยจ้าเพราะว่าเพิ่นมักแบบนี้แล้วเพิ่นก็มักซุปหน่อไม้คักๆเลยจ้าคุณสามีเฮาวิธีการปรุงก็เฮ็ดคือกันล่ะจ้าทั้งพริกป่นพริกสดก็สิปรุงสูตรเดียวกันเลยนะจ้าต่างกันแค่พริกสดกับพริกป่นแค่นั้นเองจ้า พอเฮาปรุงแล้วแล้วเฮาก็คนจ้าพี่น้องจ้าสิบอกว่าขั้นตอนนี้ก็คือหอมหอมจ้าหอมข้าวคั่วคักพี่น้องย้อนว่าตอนอูเฮาใส่น้ำปลาร้าไปแล้วเนาะจ้าเวลามาปรุงอีกทีนึงก็เลยบ่ได้ปรุงหยังหลายจ้าอัญเชิญแค่แม่ยายชูลงมาซอยปรุงซอยเพิ่มความนัวเท่านั้นจ้า จากนั้นก็ใส่พริกป่นข้าวคั่วแล้วก็งาดำจ้าพี่น้องคนให้มันเข้ากันพี่น้องตอนนี้หอมแห้งจ้าพอเฮาคนทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะจ๊ะเฮาก็สิใส่หอมจ้าหอมก็สิมีผักหอมเปรย์จ้าผักหอมเปรย์ผักหอมป้อมแล้วก็ต้นหอมจ้าคันผู้ใดมีสะระแหน่ก็ใส่สะระแหน่เข้าไปนำเด้อจ้ามันสิเป็นผัก4อย่างหอมหอมแซ่บๆเลยจ้าพอใส่ต้นหอมใส่เครื่องหอมเข้าไปแล้วก็คนให้มันเข้ากันจ้าพี่น้องจ้าพอคนเข้ากันแล้วเรียบนะคะ ก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟพร้อมกินเลยจ้าพี่น้องจ้าบอกเลยว่านาทีนี้คือ น้ำลายไหลแล้วหั้นนะพี่น้องจ้า จิตใจมันอยู่ที่กระติบข้าวเหนียวแล้วหั้นนะพี่น้องจ้า นี่จ้า เป็นตากินบ่ เมนูซุปหน่อไม้ แกงหน่อไม้ หมกหน่อไม้เด้อพี่น้อง ช่อฟ้าต้องกินกับข้าวเหนียวเท่านั้นจ้า ไผไปกินกับข้าวเจ้านี่ มันบ่คือ มันเป็นบ่เข้ากันจั่งใดบุเนาะพี่น้องเนาะ มีผู้ใดเป็นคือช่อฟ้าแน่บ่จ้า ลูกอีสานขนานแท้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ผักก็มีนะ อันนี้ก็เป็นกระถินข้างฮั้วจ้า บักเขือนี่แม่เก็บให้ บักเขือแม่ปลูกจ้า ช่วงนี้หน้าฝนมันก็บ่ค่อยงามแล้วล่ะพี่น้อง มาจ้า กินข้าวนำกัน